สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้รับชมทางช่อง pudtud fishing นะครับอันนี้ไม่ได้ให้หวยนะครับวันนี้ก็ เรียกว่าเที่ยวป่ามหาสนุกภาค3นะครับก็มาหาเรียกว่าบูบกโคตร นะครับมันเที่ยวป่าสวนผึ้งนะครับก็มากับรถคันนี้ดูกันชัดๆนะครับ เผื่อท่านจะมีดวงในการเสี่ยงโชคอีกไม่กี่วัน2วันข้างหน้านะครับ
เมื่อไหร่กูจะรวยสักทีก็ไม่รู้
นี่เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะ ไปนะครับเตรียมตัวเดินเขา ลูกนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเรียกว่าเป็นป่าโปร่งนะครับ ป่าเต็งป่ารังก็คงจะใช่นะครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
ก็เรียกได้ว่ามาหาเห็ดกันด้วย ฟุกๆอาจจะเจอเห็ดโคน หรือไม่ก็ เห็ดทอบเห็ดทอบไม่น่ามีแล้วนะครับนี่นะครับ
ต้นบุกน้ำมันหลากอ่ะขึ้น
ไหนวะต้นอะไรวะ
ต้นบุกนะ
ไหนอยู่นะอ๋อนี่ไง บุกนี่ก็ ที่เขาไปทำเยลลี่กันแล้วเนาะ
จริงดิ
อันนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับโอเค ใช่ ที่เขาไปทำไอ้พวกผสมหัวบุกไงเจเล่เนี่ยนะ
ตัดไปที่ผ่าน
ที่ว่าต้องตีโซ่ขึ้นไปอะดิ
อุปสรรคขวากหนามมากมายเหลือเกิน
โอเคครับเพราะมันเหนื่อยแน่ๆนะครับก็ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดินขึ้นเขาก่อน อันนี้คือปลวกป่านะครับ ก็เรียกว่ามีความสำคัญในระบบนิเวศก็คือว่า กำจัด
ขอให้มึงดังๆ
กิ่งไม้ใบไม้ซากไม้เนาะ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของเห็ด โคน นะครับนี่มันเดินขบวนนะครับ
กูมาเนี่ยเพื่อมึงเลยนะเว้ย
เห็นไหม โอเคครับเริ่มเหนื่อยละไปต่อ นี่นะครับบัลลุ่ม อันนี้เรียกว่าจุดชมวิว นะครับมันก็คือ ต้องคนพื้นที่นะครับไม่ใช่ว่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าอะไรอะเนาะ พามาจุดชมวิวนะครับ เขาเรียกว่าจุดชมวิวของคนป่านะครับ
ของคนบ้า ถ้าไม่บ้ามาไม่ได้ครับคดงองอ
ต้นอะไรวะ
น่าจะเป็น กระพี้ป่ะน่าจะเป็นกระพี้แล้วมั้ง
นี่นะ
ยอดแดง
สวย
ๆยอดแบบต้นใหญ่นะ
โอ้ยมันต้นขนาดนั้นวะนะ <laughs> อันนี้ให้ดูต้นเล็กนะครับก็เรียกว่าเป็นผักหวานป่า ว้าว ครับโหดูใบนะครับ เนี่ยนะ ใบผักหวานนะเนี่ย
นั่นก็ต้นนะ
ผักหวานเยอะว่ะแถวเนี้ย
ตะวันเยอะ
อย่าตะโกนว่าเหินฟ้านะทุเรศมากเลย
โอ้แมน สวยไหม
สวยสวยสวย
นะ โอ้ไม่มีใครได้สัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ครับ
นี่นะครับจุดชมวิวของ อำเภอสวนผึ้งนะครับ
นี่ก็ต้นผักหวาน
ไหนวะ
นั่นน่ะ
อ๋อข้างล่าง
น้อยคนแล้วครับที่จะได้เห็น
นี่นะครับ ก็เรียกว่าเป็นจุดชมวิว
จะถ่ายให้ป่ะไปยืนนู้น
ของคนป่า
ยืนนู้นหันหน้าวันนี้แล้วก็ จะถ่ายให้
นะอ๋อเอามา
มาดูพี่โจ้กันหน่อยครับ มาดูเฮียตกจากเขา
ในโลกนี้ไม่มีใครสูงกว่าใครหรอก แต่ที่เราเห็นคนอื่นสูงกว่า เป็นเพราะเราไปคุกเข่าให้เขาเองต่างหาก
มันต้องพูดอย่างนี้ซะหน่อยอะถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เย้
ได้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 
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ไม่เคยพูดมานานนะไม่เคยพูดเลยนะตั้งแต่ทำคลิปมา
จริงดิ
อันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็คือฝนได้ตกไปแล้วนะครับ สำหรับ ไอ้แหลมๆมันใช่เขากระโจมปะ
น่าจะใช่
เนี่ยนะนั่นน่ะเขากระโจมนะครับโอ้ย นะครับ แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ มันไม่ใช่ต้นไทรนะครับมันคือต้นไกรหรือว่าต้นกลางนี่แหละครับมันจะมีไทร ไกรและก็กลาง
เข้าใจไหมเนี่ย
นะครับลักษณะในการขึ้นก็คือเหมือนกันดูรากเห็นไหมเกาะหินขึ้นไปเลยนะครับ
ใช่
โอเคนะครับเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อ อันนี้ดูกันชัดๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันพันธุ์อะไรนะแต่เขาเรียกว่าปล้องทองหรือเปล่าหรือว่า
มาดูฝั่งนี้นี่มาถ่ายฝั่งนี้
อะไรทองทองนี่นะครับเป็นแมงมุม
กูว่าไม่ใช่ว่ะ
เดี๋ยวดิ สวยดี นี่นะครับ ยังไงก็พี่โจโฉบอกมาด้วยละกันมันคือพันธุ์อะไรเนาะ ไอพันธุ์เนี้ยนะ อันนี้ก็เท่าที่เรียกว่าพอมีความรู้นะครับดูนะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับมันคือว่าน30 บาทรักษาทุกโรค <laughs> ก็คือหัวของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกระชายนะครับก็นำไป เป็นยานะครับแก้ความดันเบาหวานนะครับ แต่ปัจจุบันที่ได้ผลก็คือกระท่อมตอนนี้ก็ใช้ได้นะครับกินกระท่อม
ดอกมันจะเป็นขาวๆเลย
มันคล้ายๆกล้วยไม้อะนะ ต้นอะไรวะ
ไม่รู้เนี่ยนู่นก็มีเนาะเยอะแยะเลยถ้ามันยังไม่บานอ่ะ
ก็เรียกว่า สำหรับป่านี้มันมีเป็นล้านชนิดนะครับผมก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญอะไรมากนะครับ อันนี้ดูนะครับ มันจะออกขาวออกชมพูเลยนะครับมันคือแร่ควอตซ์นะครับก็คือสามารถรับมีดได้นะครับให้คมได้นะครับ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ทางหินของอำเภอสวนผึ้งทั้งอำเภอเนี่ยมันจะเต็มไปด้วย แร่แกรนิตนะครับก็คือหินแกรนิตแล้วก็พวกควอตซ์พวกแร่เขี้ยวหนุมาน แร่ฟลูออไรต์ นะครับเพราะว่าที่นี่เมื่อก่อน ก็เป็นเหมืองแร่เก่านะครับในการทำแร่ดีบุก นะครับทั้งอำเภอนะครับปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ
จริงดิ
นี่นะครับสภาพที่เห็น ก็เป็นหินแกรนิตส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีพวกกากเพชรเงาๆสะท้อนแวบๆนะครับให้ได้ดู
เข้าใจไหมเนี่ย
เห็นความแวบๆเขาไหม นะครับมันก็จะอยู่เกาะกับไลเคน นะครับ ไลเคนก็เคยบอกไปแล้วนะครับมันก็คือ เชื้อราผสมกับแบคทีเรีย
สุดยอด
อันนี้ก็เก็บไปเป็นตัวอย่างนะ เพราะว่านานาเจอควอตซ์บริสุทธิ์นี้ค่อนข้างยากหน่อย นี่นะครับมันล้มมานะครับก็ผมไม่รู้ชื่อมันหรอกครับเขาเรียกว่าใบหัวใจนะครับก็คือให้รู้เลยว่า ทั้งอำเภอสวนผึ้งเนี่ยก็เต็มไปด้วยความรักหัวใจอันน้อยๆดวงนี้นะครับ <laughs> นะครับสวยนะครับ ก็ตลอดทางนะครับ ดูนิ้วนะ อันนี้คือกล้วยไม้นะครับ ตามธรรมชาติจริงๆนะครับเพิ่งจะงอก นะครับก็เกิดจากสปอร์ ตอนที่ออกดอกออกกระเปาะของมันนะครับก็ปลิวมาตามลมแล้วก็มาติดตามซอกหินบ้าง ซอกต้นไม้บ้างนะครับแล้วก็เกิดเป็นต้นกล้วยไม้
สุดยอดจริงๆอาจารย์
น่าอะไร อ๋อใช่เลย
พี่อย่าไปทำทุ่นเนี่ยเบา
งิ้วใช่ไหมเนี่ย
ทำไมอะ
นะพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะอันนี้เหมาะกับผมหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องประชาชน ดูนะครับนี่นะ สมัยหน้าผมยังเป็นเนี่ยผมก็จะปีนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ดูนะพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ใครจะทำอ่ะใครทำได้แล้วประชาธิปไตยจะทำได้อีกไหม
นี่ว่า หนามงิ้วหนามงิ้วนี่นำมาทำเป็นในนี่ได้นะครับ ทุ่นชิงหลิวอะ ถ้ามีฝีมือพอนะแต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างแข็งอะ วันนั้นเก่าแข็งนะ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยถ้ามีการเลือกตั้งในอนาคต
ดูดิ เนื้อโคตรแกร่งเลยแดงแป๊ดเลย
ผมยืนยันว่าก็อยู่เป็นจะครบนี่แหละ
โอ้ my god.
นี่นะครับ
ไอ้พวกเนี้ยเจริญยาก
สูงนะครับ ได้ปีนแน่ๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะปีนกันทุกคนนะ
ผมกลัวนะครับ
อันนี้คือหน่อของไผ่ลวก นะครับบางคนก็จะเรียกไผ่ป่าไผ่ลวกแต่ไผ่ป่ามันจะมีหนามบางพันธุ์ก็จะไม่มีหนาม ก็ดูตามขนาดความใหญ่นะครับอันนี้ก็คือเรียกว่าต้นลวก
เข้าใจยัง
นะก็ประมาณเนี้ย เต็มที่ก็คือแค่ข้อมือผมจับ ขวดลิตรโพ
เนี่ยเป็นทางเลย
เนี่ย
รอยจมูกหมูมันรุดเนี่ยมาเนี่ย
นี่ว่า นี่นะครับเนี่ยรอยของหมูป่า เขาก็จะมาหากินนอ ของมันนี่แหละครับ เนี่ย ทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่นะครับฝีมือของหมูป่าเนาะ เรียกว่าแถวนี้อาจจะโชคดีได้เจอเห็ดโคนนะครับเรียกว่าถ้าหมู ไม่เล่นไปก่อนนะ เราอาจจะได้เจอเห็ดโคน <laughs> นี่นะ
สวยเลยอุดมสมบูรณ์ครับ
โอ้โหกิ่งนี้โคตรสวยว่ะ ดูนะครับเนี่ยเป็นกิ่งที่แห้งหักลงมานะ ก็คือเราจะไม่นำกลับนะครับเพราะว่าสายอนุรักษ์ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ
สุดยอดจริงๆอาจารย์
อันนี้อะไรวะหนวดฤาษีป่ะ นะ นี่แหละหนวดฤาษี ก็ไม่ได้โหดเหมือนลูกก้อนนะครับลูกนี้ก็เรียกว่าชิวๆ ถึงไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวมานะครับ เพราะเรียกว่าเป็นปลาเต็งปลาลังอะพวก ไม้มีหนามไม่ค่อยมีนะครับ
ที่ไหน
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ดูกิ่งมันดิ เห็นไหม ไม่รู้ต้นอะไรนะครับหูกระจงควรปลูกห่างจากตัวบ้าน <laughs> กูก็มัวไปนู่นต้นหาอะไรวะ
ไม่รู้
ไม่รู้
นี่นะครับแง่นๆทั้งนั้นนะครับก็คนโอบสองคนโอบอะ เจอไหม
เป็นยังไงล่ะ
คือวัตถุประสงค์วันนี้คือบูโบโคดกับเห็ดไข่ห่านแล้วก็เห็ดโคน สักชนิดจะเจอไหมวันนี้เดี๋ยวก็รู้นะ <laughs> สังเกตนะครับมันจะเป็นช่อง เรียกว่า ทางรถจี๊ปป่าสมัยเก่านะครับเมื่อก่อนพ่อผมก็เคย เรียกว่าเป็นเสมียนแร่ นะครับ ก็เขาจะใช้รถจี๊ปอะแล้วก็ ล้อของเขาก็จะตีเรียกว่าตีโซ่ นะครับในการไต่เขานะครับเส้นเนี้ย สามารถไปทะลุ บ้านโป่งกระทิงได้นะครับโป่งกระทิงล่างโป่งกระทิงบนเนี่ย
จริงดิ
นะครับปัจจุบันก็คืออยู่ในเขต อำเภอบ้านคานะครับ อำเภอบ้านคาเมื่อก่อนก็คือเป็นอำเภอสวนผึ้งเก่านั่นแหละครับ แล้วก็ได้แยกตัวออกไป
เข้าใจยัง
เนี่ยมันเป็นทางเลยนะผมก็เดินตามทางนี่แหละ เห็นเดินผมเดินตามหลังมันช้าๆนะครับ มันคือตอหลุมนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวอันตรายของป่า
ตัวเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย
นี่เดี๋ยวกำลังถ่ายตอหลุมอยู่เห็นไหมครับ ตัวสีส้มๆปีกเงาๆนั่นนะคือตอหลุมนะครับ อันนี้คือตอระวัง
ตัวเนี้ยทั้งนั้นเลย ตาว่าไป
วันนี้เปงหมูป่านี่ว่า
มัน เนี่ย
เนี่ยดูรอยกีบ
เห็นชัดเลย
รู้ทั้งนั้นแหละ ผมก็โดนไล่มาทุกวันยิ่งไล่ผมยิ่งสู้
มานั่งนะ
มาดุดแถวนี้ด้วยว่า
มีกล้องซูมดีๆนะมาถ่าย ดูเก้งดูหมูป่ามันหากินนะกล้องซูมดีๆอ่ะ สวย
นี่ตอนระวังแล้วแหละไอ้เหี้ยแสดงว่ารังแถวเนี้ยรังตอหลุมอ่ะ
ดูหมู
มีตัวแถวนี้แม่ง
อันนี้ไม่รู้ว่าลูกอะไรคล้ายๆลูกมะกอกแต่ไม่รู้ลูกอะไร ลองดูนี่
เนอะคล้ายๆพุทราเหมือนกันแหละ
อะไร
นี่ดูดิ นี่มันเปรี้ยวๆหรอ
มันคือลูกอะไรนะครับกระท้อนป่าแล้วกันนะ <laughs> แต่ไอ้หญ้านี่ไม่เหมือนหญ้าข้างล่างนะบางคนว่าไอ้หญ้าหนวดแมวเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนดูนะครับดูความสวยของบนเขานะ
ก็ตอนนั้นแหละ
มันจะสวยกว่าข้างล่างข้างล่างนี่จะออกเป็นสีแดงๆนะครับแต่เนี่ยเขาจะเป็นสีเขียว ขาวๆฝอยละอองสวยนะครับ อ๋อนี่ไง
30 อีกแล้ว30กินแก้ว
วาน30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ คล้ายๆผักชีนะใบฝอยๆอันนี้พรานยืนยันนะครับว่ามันกินได้เรียกที่ว่าอีสานเขาไปต้มใส่ปลาร้าแต่ผมกินมันน่าจะกินได้แต่ถ้าเราไม่มั่นใจอย่ากินดีกว่าเนาะ
สดใสแล้วใส่น้ำปลาร้านะได้ ได้
ว่ามันเยอะนะเนี่ย
เข้าใจไหมเนี่ย
เนี่ยดูดิโอ้นี้ถ้าเป็นเห็ดโคนนี่แจ๋วเลยนะเนี่ย นะครับ
กินได้นะ
ที่ว่าทาง
แต่คนไม่เคยกินก็อย่าไปกินนะครับ
คือไม่แนะนำอ่ะคืออย่างที่บอกว่าเห็ด ถ้าเรารู้ไม่จริงนี่ยาเชียวนะครับ อันนี้ชัวร์นะครับ เห็ดน้ำมากสีสันน่ากลัว แต่รับประทานได้คือ ถ้าจะกินนะเอาที่เรารู้จักแน่ๆดีกว่านะครับแน่ใจ นะครับเพราะว่า Google ที่นี่ก็มีสัญญานะแต่เราไม่แน่ใจว่า จะได้ 100% ไหมแต่เอาตามที่ว่าเรามั่นใจอะ นี่มันเรียกเห็ดอะไรเห็ดไข่เหรอ
เห็ดไข่เห็ดข่าอะไร
เห็ดไข่เห็ดข่าเนี่ยผมไม่แน่ใจไง เอ้ยแต่มันมีรอยกิ้งกือกินนะก็น่าจะทานได้อันนี้นะครับ สังเกตเห็นไหม กิ้งกือมันกินนี่ก็เป็น
อ๋อนี่ดูต้นมัน
เรียกว่าเป็นการบอกว่ามันทานได้อะ
เนี่ยผมไม่รู้ว่าที่เขาเรียกว่าไอ้นี่นี่ว่าที่ว่าไปผสมขี้ใต้อะที่ทำไอ้เนี่ยยางเห็นปะที่ย้อยนู่นน่ะ เห็นไหม
ไหนวะ
ที่ทำขี้ใต้นั่นแหลมๆเห็นปะ
มองไม่เห็นหรอกอยู่สูง
นู่นกิ่งนู้นนี่กิ่งงามเห็นปะที่ย้อยๆน่ะ
อ๋อครั้ง
ครั้งที่เอาไปผสมไอ้นั่นแหละ
รู้ทั้งนั้นแหละ
ที่ผสมขี้ใต้อ่ะที่เอาทำไฟจุดอ่ะ นั่นแหละ
คลั่งป่าไง แต่ถ้าเป็นบ้านเราก็ตามต้นพุทราจะเยอะกว่านะครับอันนี้คลั่งป่านี่ค่อนข้างจะหายาก ลักษณะก็จะเป็นทรงแบบย้อยลงมาเป็นกระบวยเป็นกลวยนะมันคือยางนั่นแหละครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บตัวอย่างครั่ง ให้ได้ดูนะครับ อันนี้วิชาการล้วนๆ ผลงานไม่มีมีแต่วิชาการ <laughs> นี่ไหนสอยมาแล้วก็เอาไปทำประโยชน์นะครับเนี่ยก็คือจะนำไป มันเป็นยางนะครับที่ว่าเกิดจากตัวแมลง
ใช่ข้าง
ที่ว่ากัด ต้นไม้ให้เป็นแผลนะครับก็เลย จุดไฟได้นะครับเรียกว่าจุดไฟติดเลยแหละ ตอนนี้มันก็จุดได้มั้ง
ได้
ลองให้เขาดูเลย
จุดดิ
ดูนะครับดูการทดลอง ก็เรียกว่าเป็นยางไม้นะครับเวลาเข้าป่า มันติดไฟยากก็เอาไอ้เนี่ยช่วย
แล้วก็ หอม
เนี่ยเห็นไหมติดแล้วนะครับเนี่ย
เอ้ยสุดยอดนี่
หอม
หอม
หอมยาง เห็นใยไหมครับ ผมไม่รู้หรอกพันธุ์อะไรนะครับเพราะว่าไม่ถนัดด้านนี้
ไม่รู้
ถนัดด้านการตกปลานะครับแล้วก็ล่าผู้หญิง <laughs> แหมเรื่องล่าผู้หญิงนี่ถนัด <laughs> ตกปลาล่าผู้หญิง อันนี้เรียกว่าเด็ดมาให้เป็นตัวอย่างนะครับที่มือผมเนี่ยที่ถือเนี่ยเขาเรียกว่าลักษณะเขาเรียกว่า ใบประกอบปีกนกนะครับมันจะมีใบเล็กๆอยู่ที่ก้าน นะครับเพื่อรับแสงนะครับสำหรับไม้พุ่มเตี้ยที่ว่าอยู่กับไม้พุ่มสูง แล้วก็ใบประกอบธรรมดานะครับมี2แบบนะครับสำหรับใบไม้นะครับถ้าสังเกตดีๆเขาเรียกว่าใบประกอบปีกนก หรือว่าใบประกอบธรรมดา นะครับในการสังเคราะห์แสงของต้นไม้ทุกชนิด
สุดยอดจริงๆอาจารย์
โอเคครับ ส่วนต้นไผ่ต้นลวกนะครับก็เรียกว่าเป็นต้นหญ้าใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ ก็คือต้นหญ้านั่นแหละครับ วันนี้ก็เรียกว่าผิดหวังกันไปเนาะแต่ก็ยังดีที่มีผลงาน พามาเที่ยว พามาสนุกนะครับ เขากระโจมมันคือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆกระโจมอินเดียนแดงนะครับ นี่ผมพยายามถอยให้ได้ดูนะครับลักษณะของเขากระโจม นะครับ ถ้าเป็นชาวบ้านที่นี่ก็จะเรียกว่าเขาแสลงพันธุ์ แสลงพันธุ์ก็แปลว่าพันไม้ที่ไม่เข้ากันนะครับมีตั้งแต่ อินเดียทิเบตไทย นะครับมีหลากหลายนะครับในยอดเดียวถึงจะเรียกว่าแสลง แสลงคือว่าไม่เข้ากันแต่ว่าอยู่ในลูกเดียวกันได้
เข้าใจยัง
อันนี้ก็พวกเก้งกวางเขาชอบกินนะครับมันก็เป็นลูกมะกอกป่า นะครับดูลักษณะนะครับก็คือผ่ามาตอนนี้มันก็เนี่ย เนื้อมันไม่สุกนะครับก็คือกินเม็ดด้านในก็ลักษณะคล้ายๆว่าเหมือนเม็ด หูกวางต้นหูกวางที่เคยกินกันนั่นแหละครับ ก็จะมีลักษณะมันๆเรียกว่าเป็นนัดป่า ว้าว ก็เรียกว่าอร่อย อันนี้น่าอะไรวะต้นอะไร
ไม่รู้ตระกูลบอนอะ แต่ใบดูดิ นะ ตระกูลบอนน่ะต้นเหมือนต้นบอนอะแต่ใบอะตระกูลบอนนั่นแหละ
เฮ้ยแล้วต้นมันลายๆเลยนะนี่
เนี่ย
ลายเส้นสวยดิก็ลองไปปลูกดู อันนี้ไม่รู้คือต้นอะไรแต่อันเนี้ยผมรู้นะครับอันนี้คือเรียกว่าฝอยยายชีนะครับ ถ้าเรียกกันยาวๆกับหมอยยายชีอะ
ทำอะไรที่หลังอย่าบ้ากามเข้าใจไหม
เนี่ย ที่ว่าแก้ความดันเบาหวานแต่อันนี้คืออะไร ลำต้นสวยนะ ออกด่างๆลองไปปลูกดูนะครับ ไอ้พวกสร้อยต่างๆอะ เวลาน้ำลากแล้ว นี่ อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับหมอตะกับหมอโค้งหมองเช้าเงียบถ้าเป็นอีสานเรียกว่าปากกานะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
โอเค คือหมอตกหมอตะกับมันได้อยู่แล้วมันก็ต้องย่อนตามบัวนี่แหละ
ข้างฟองกกข้างเลย
หรือว่าหาที่โล่งๆตกหมอตะกับมัน เพราะฉะนั้นโครงการจะต้องซื้อแล้ว
ฮะ อ้าวนี่ไม่ทำงาน
ไอ้เจ้านี้ดักอยู่ตรงนี้เลยเจ้านี้ดักอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย มันดักมันยังไงไม่รู้ว่ามันได้ไปตาม ไอ้เจ้าที่นั่งตกปลาตรงเนี้ย อ้าว หายแต่มัน
เบาๆบอกว่าเบาๆ
โอเคครับเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดี
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง